สวัสดีค่ะ อันนี้เขาเลี้ยงธรรมชาติเลยค่ะกวางกวาง ไม่ได้ทำอะไรหนูหรอกจ้ะ <laughs> มาเที่ยวเฉยๆจ้ะ น่าจะเป็นกวางค่ะ อันนี้เป็นเลี้ยงปล่อยเลยนะคะเนี่ย แต่เขาก็คงงงงงงงค่ะงงงกับมนุษย์เหมือนกันนะ ดูสิเขาจะเง้อมองดิฉันใหญ่เลย น่ารักมากเลยนะ นี่เขาเลี้ยงแบบปล่อย วิ่งไปวิ่งมา อันนี้ นะคะ เป็นศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่า ห้วยขาแข้งนะคะ นี่เขาปล่อยเลยค่ะ แต่คงไม่ได้ปล่อยเสือมั้งคะ <laughs> คงไม่ได้เลี้ยงปล่อย ไม่ได้เอาเสือมาเลี้ยงแบบปล่อยนะคะ แล้วข้างในจะมีกรงเยอะแยะแล้วค่ะนะ ดูก่อน สวยมากเลย